นะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศครับการเปิดรับสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภาวันแรกในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างกันบ้างนะครับมีประชาชนจากกลุ่มอาชีพต่างๆทยอยมารับสมัครกันอย่างต่อเนื่องครับ
บรรยากาศที่ที่ว่าการอำเภอเมืองนครสวรรค์ซึ่งเป็นสถานที่รับสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภานายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยนายคมกฤษทิพย์สมบูรณ์ผอ.กกต.ประจำจังหวัดนครสวรรค์ร่วมกันตรวจเยี่ยมการจัดเตรียมสถานที่รับสมัครซึ่งพบว่าตั้งแต่ช่วงเช้ามีผู้เดินทางไปรับสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาค่อนข้างบางตาโดยผู้สมัครต้องนำหลักฐานแสดงตนใบสมัครหรือใบสวสองแบบข้อมูลแนะนำตัวหรือใบสวสามและแบบหนังสือรับรองความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์หรือทำงานในกลุ่มที่สมัครด้วยตนเอง ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรีนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนายขวัญเพชรถนอมนามผอ.กกต.ประจำจังหวัดลพบุรีไปตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และสังเกตการการรับสมัครรับเลือกสวซึ่งว่าที่ผู้สมัครมารอตั้งแต่ก่อนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีและให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในทุกขั้นตอนโดยมีการชี้แจงแนวทางการปฏิบัติข้อระเบียบต่างๆอย่างชัดเจนซึ่งภาพรวมบรรยากาศของการรับสมัครเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ส่วนบรรยากาศที่ที่ว่าการอำเภอเมืองพิจิตรและอีก สิบเอ็ด อำเภอเป็นไปอย่างเงียบเหงาซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ชี้แจงผู้ประสงค์จะรับสมัครต้องนำหลักฐานไปตรวจคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของตนเองให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนว่ามีสิทธิ์รับสมัครรับเลือกได้หรือไม่โดยคุณสมบัติต้องห้ามที่สำคัญเช่นต้องไม่เป็นสมาชิกพรรคการเมืองหรือเคยดำรงตำแหน่งทางการเมืองทั้งในระดับชาติและในระดับท้องถิ่น นายคงยศบุญยรักษ์ผอ.กกต.ประจำจังหวัดกำแพงเพชรนำคณะตรวจเยี่ยมการดำเนินการรับสมัครรับเลือกสวจังหวัดกำแพงเพชรบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีผู้สมัครทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องโดยกกต.เน้นย้ำให้ผู้สมัครต้องตรวจสอบตนเองว่ามีคุณลักษณะต้องห้าม ยี่สิบหก ข้อตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา นางสาวสง่าทาทองผอ.กกต.ประจำจังหวัดอุทัยธานีพร้อมคณะลงพื้นที่ติดตามการดำเนินการรับสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดอุทัยธานีเป็นวันแรกในพื้นที่อำเภอเมืองอุทัยธานีอำเภอทับทันและอำเภอสว่างอารมณ์เพื่อให้การรับสมัครเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและดูแลอำนวยความสะดวกต่อผู้ที่มาสมัครโดยเฉพาะผู้สมัครที่เป็นผู้สูงอายุและผู้พิการซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีผู้สมัครทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง